สวัสดีค่ะ วันนี้แม่มากับพี่ทอฟฟี่นะ เอ้า <laughs> วันนี้นะคะ แม่กับเฌอแตมนะ มีอะไรจะอวด นี่ แม่กับเฌอแตมนะคะ อันนี้เป็นบัญชีของแม่ แม่เปิดบัญชีกับธนาคารออมสิน ซึ่งตอนนี้มีลายเป็นบาร์บี้ออกมา พร้อมกับบัตรเดบิตนะคะ ที่ทำร่วมกันนะ ระหว่างบาร์บี้กับธนาคารออมสินนะคะ นี่บัตรน่ารักถูกใจแม่กับเฌอแตมมากเลยนะคะ บัญชีเนี้ยแม่จะเปิดไว้ให้เฌอแตมนะ แต่ว่าเฌอแตมยังเด็กก็ใช้ชื่อแม่ก่อนนะคะ วันนี้นะคะก็เป็นงานแถลงข่าวของนี่บัตรเดบิตบาร์บี้นะคะ จากธนาคารออมสินนะ ก็บรรยากาศภายในงานสนุกสนานมากเลย เดี๋ยวแม่จะพาไปดูว่ามีอะไรกันบ้างค่ะ
สนุกไหมลูก
หนูค่ะแต่ว่าจะไม่กิน
แดนสิลูก
ถ้าเราไม่ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เฌอแตม นี่ขนมน่ารักสมเป็นงานบาร์บี้มากเลยค่ะ สวยมากเลยตุ๊กตาบาร์บี้เห็นไหมคะ
ก็ มาไม่เป็นสปาชาแลและตุ๊กตาพี่เป็นใคร
อะไรนะคะลูก
แล้วตาตุ๊กตาบาร์บี้เป็นใคร
พี่ Shocking Pink ไง พี่ Purple แล้วก็พี่ Pink โอเคปะ <laughs> แล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะ กระเป๋าบาร์บี้น่ารักเชียว
แล้วกระเป๋านี้ทำไงถึงจะได้อ่ะ
เดี๋ยวเราต้องไปดูกิจกรรมค่ะ เขามีน่าจะมีกิจกรรมให้เราจัดการกระเป๋าใบนี้กัน อ๋อเต็มเลยใช่ไหมลูก
นี่เชอรี่
อ๋อเหมือนของเฌอแตม
เชอรี่
เชอรี่ มีอีกไหม ตัวเดียว
โซฟี่
อ๋อเหรอ
นี่เห็นไหม
พาเพื่อนเพื่อนบาร์บี้มานะคะ บาร์บี้ GSP Gen Card นะ บัตรเดียวใช้รูดถอนโอนจ่ายแทนเงินสดนะคะ น่ารักด้วย
จ้าเอ๋
<laughs> บาบู
<laughs>
เปิดมาเจอบาบู
เปิดบาร์บี้มาเจอบาบูเลย
<laughs> บัตรตัวนี้นะคะ เวลาไปใช้ซื้อสินค้านะคะ มีโปรโมชั่นด้วยนะ โปรโมชั่นลดราคาต่างๆนะคะ เดี๋ยวแม่จะให้รายละเอียดไว้ในที่รายละเอียดวิดีโอข้างล่างนะคะ มีลดราคาหลายอย่างเลย แล้วก็แน่นอนนะคะ ถ้าซื้อตุ๊กตาบาร์บี้นะ ด้วยบัตรนี้นะคะ ก็มีลดราคาเหมือนกันค่ะ
มานี่ให้มา
ชอบมาพี่เลยค่ะ
โอ้โห
เมื่อกี้นะคะ พี่เขามาให้บัตรคิวแม่นะ บอกว่าอันนี้เป็นบัตรคิวที่เดี๋ยวจะได้รับตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะ เพราะว่าแม่เปิดบัญชีในวันนี้นะ สวยด้วยนะ สีชมพูเห็นไหม เพราะว่าธนาคารออมสินเป็นสีชมพู You can be anything นะคะของบาร์บี้นะ เราอยากเป็นอะไรเราก็ทำได้นะคะ เป็นได้ ดูนะมีอะไร นี่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ นักบินอวกาศใช่ไหมหรือจะเป็นแฟชั่นนี่ แฟชั่น โอ้อันนี้เล่นสเก็ตเป็นคนเล่นสเก็ต นี่อันนี้เขาอันนี้ต้องเป็นชนะกีฬานะเอ๊ะนักกีฬาค่ะ นี่ได้เหรียญทองเห็นไหมห้อยเหรียญนี่เป็นนักยิมนาสติกนะคะ เป็นคุณหมอเห็นไหมอันนี้ก็เหมือนยิมนาสติก เห็นไหมคะเด็กๆเห็นไหมคะ เราอยากเป็นอะไรนะ เรามีความมุ่งมั่นพยายามแล้วเราทำได้ทุกอย่างนะคะ อันนี้ <laughs> เป็นนางเงือก เราก็ว่ายน้ำเก่งๆไง <laughs> อันนี้น่าสนใจมากเลยอ่ะ บัตรบาร์บี้นี่นะคะ ซื้อสินค้าในเครือ BSC อ่ะได้ลดราคาด้วยนะคะ แล้วก็มีสินค้าหลายอย่างมากเลยที่อยู่ในเครือนี้นะ แม่ก็มาเล็งๆอยู่นะตอนนี้ เนี่ยค่ะเหมือนกล่องตุ๊กตาบาร์บี้เลยนะ ตอนนี้มีกล่องนี้มีบาร์บี้อยู่2ตัวนะ bye bye พี่เขาที่สวย
สวยไหมคะ
สวยมากเลยอ่ะสองคนรวมกันยังไม่หนักเท่าแม่เลยแม่ว่า พี่เขาหุ่นดีมากเลยอ่ะ
อะไร
กินดิโอ้โหอะไรเนี่ยกินแล้วกลายเป็นบาร์บี้เลยเหรอลูกอร่อยไหมอร่อยปะนี่น้ำชื่อว่า Pink Lemonade นะคะ อร่อยดีเป็นน้ำมะนาวนะ งานเปิดตัวกำลังจะเริ่มแล้วค่ะ คนเยอะมากเลย เมื่อกี้แอบไปเห็นหลังเวทีนะ เจอสวยๆเต็มเลยอะ
4 3 2 1ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ นี่คือการเปิดตัวบัตรเดบิตธนาคารออมสินบาร์บี้ GSB Gen Card อย่างเป็นทางการนั่นเองค่ะ และนี่คือการเฉลิมฉลองเปิดตัวบัตรเดบิตธนาคารออมสินบาร์บี้ GSB Gen Card ค่ะ
นี่ได้รับแล้วนะคะ ของที่ระลึกนะสำหรับใครที่สนใจสมัครนะคะ บัตรเดบิตออมสินธนาคารออมสินนะคะ ที่เป็นบาร์บี้นะน่ารักมากเลยมีตุ๊กตาบาร์บี้ สมุดโน้ตนะคะ แล้วก็กระเป๋า แล้วก็อย่าลืมนะคะสำหรับคนที่ถือบัตรเดบิตตัวนี้นะคะ สามารถเวลาเราซื้อตุ๊กตาบาร์บี้นะ ในเครือของบริษัทวังเด็กนะคะ คือตามห้างสรรพสินค้าต่างๆนะ ได้ลดราคา top up อีก 5% นะคะ แล้วก็มีส่วนลดอีกมากมายเลยของสินค้าหลาย ๆ อย่าง เดี๋ยวแม่จะทิ้งรายละเอียดไว้ที่รายละเอียดวิดีโอข้างล่างนะคะ น่ารักสุด ๆ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้น้องเฌอแตมที่เพจ แล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel นี้นะ วันนี้แม่กับเฌอแตมไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ